มาต่อข้อนี้อีกสักหน่อยครับหนูครับ หนูลองค่อยๆตั้งสติอ่านโจทย์แล้ววาดรูปครับสำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนนี้ครับหนูอ่านโจทย์ทีละนิดแล้วก็คิดวาดรูปไปทีละหน่อย แล้วมันต้องมีสองรูปนะครับก่อนจะชนในรูปหนึ่งหลังชนในอีกรูปหนึ่งอ่าหนูตั้งสติวาดดูครับ ไอ้ข้อนี้หนูมันมีมวลก้อนที่หนึ่งนะครับไอ้มวลก้อนที่หนึ่งนี่มีค่าเป็นสองคูณสิบยกกำลังสี่กิโลกรัมนะครับหนูครับ แล้วตอนแรกมันพุ่งไปข้างหน้าครับด้วยความเร็วต้นนะครับเท่ากับสองเมตรต่อวินาทีมีค่าเป็นบวกครับไปข้างหน้า พุ่งเข้าไปชนใส่อีกก้อนหนึ่งครับอีกก้อนหนึ่งก้อนที่สองนั้นมีมวลเป็นสามคูณสิบยกกำลังสี่กิโลกรัมแล้วอยู่นิ่งๆก็ถ้าอยู่นิ่งๆแสดงว่าไอ้ความเร็วต้นก้อนที่สองนี่มีค่าเป็นศูนย์นะครับหนูครับเหล่านี้คือสภาวะก่อนจะชนกันหนูอ่าก่อนจะชนแล้วก็เป็นเช่นนี้นะครับ แล้วหลังชนครับ หลังชนปรากฏว่ามันสองก้อนติดไปด้วยกันครับหนูทั้งสองก้อนครับติดไปด้วยกันเออตรงนี้เป็นประเด็นอยากให้หนูจดอยากให้หนูจำ ถ้ามวลมันติดไปด้วยกันอย่างนี้ ให้หนูเอามารวมกันเป็นก้อนเดียวไปเลยนะครับเอามวลทั้งสองอันมารวมกันแล้วถือว่าเป็นก้อนเดียวไปเลยครับ เอาแล้วมวลรวมจะเป็นเท่าไหร่ครับหนูอันนี้มวลสองอันนี้มวลสามคูณสิบกำลังสี่หนูเอาไปรวมกันครับเอาสองคูณสิบกำลังสี่บวกสามคูณสิบยกกำลังสี่บวกดีๆนะครับมันก็จะกลายเป็นห้าคูณสิบยกกำลังสี่ครับ นี่คือมวลรวมครับสอง สามบวกกันเป็นห้าคูณสิบกำลังสี่กิโลกรัมและถือว่าเป็นก้อนเดียวเลยนะครับเนี่ยถือเป็นก้อนเดียวเลย เขาถามหนูครับว่าถ้าเป็นเช่นนั้นความเร็วหลังชนมีค่าเท่าใดก็คือให้หนูหา v ครับความเร็วหลังชนอีตอนหลังชนมันจะมีความเร็วเป็นเท่าใดเอาละวาดรูปแล้วก็ได้อย่างนี้หนูลองเช็คสิครับ วาดรูปโอเคเหมือนครูไหมรูปหนูเหมือนรูปครูไหมลองดูสิครับ แล้วหนูจำไว้เลยนะครับเก็บไว้เป็นประสบการณ์เลยถ้ามวลมันติดอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับให้เอาไปรวมกันแล้วถือเป็นก้อนเดียวเลยเพราะนั้นหลังชนนี่ถือว่ามีมวลก้อนเดียวนะครับ รวมกันเป็นมวลห้าคูณสิบกำลังสี่กิโลกรัมจำให้แม่นนะครับ เสร็จแล้วอยากจะหา v เนี่ยความเร็วหลังชนนี่เล่นเหมือนเดิมครับขั้นตอนที่สองหนูก็เอามวลคูณความเร็วไปทีละก้อนเลยครับไอ้นี่มวลสองนะครับคูณสิบยกกำลังสี่ความเร็วก็คือสองนะครับไอ้นี่มวลสามคูณสิบกำลังสี่นะครับหนูสามคูณสิบยกกำลังสี่ความเร็วก็คือศูนย์นี่แล้วเอาไปบวกกันเป็นก่อนชน หลังชนนี่มีมวลก้อนเดียวเลยนะครับห้าคูณสิบยกกำลังสี่ก้อนเดียวเลยแล้วความเร็วยังไม่รู้ก็ติดไว้เป็น v เพราะฉะนั้นหนูก็เอามวลนะครับห้าคูณสิบยกกำลังสี่คูณ v อันเดียวเลยครับหนูอันเดียวเลยนะครับเสร็จแล้วแก้สมการครับเดี๋ยวหนูจะหา v ได้นะครับ นิดหนึ่งนะหนูนะเขาแถมนิดหนึ่งนะ สามคูณสิบกำลังสี่คูณศูนย์หนูเอาศูนย์ไปคูณเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็กลายเป็นศูนย์นะครับมันก็จะหายไปเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เอาศูนย์คูณอะไรก็หายเลยครับกูว่าลบทิ้งเลยแล้วกันนะลบทิ้งเลยแล้วกันมันก็จะเหลือแค่สองคูณสิบยกกำลังสี่นะครับคูณกับสองมีค่าเท่ากับห้าคูณสิบกำลังสี่เออมันจะได้คิดง่ายขึ้นนะหนูเนาะเออไอ้ตรงไหนเป็นศูนย์เนี่ยลบทิ้งซะเลยนะครับเอาเสร็จแล้วหนูหา v ต่อสิครับ ความเร็วหลังชนเป็นเท่าใด แหมไอ้นี่ก็เอาสิบกำลังสี่ตัดกันเลยก็ได้ครับเนี่ยมีซ้ายมีขวาเหมือนกันก็ตัดเลยและเอาสองคูณสองกลายเป็นสี่ย้ายห้าจากคูณลงมาหารก็กลายเป็นสี่หารห้านะครับกลายเป็นสี่หารห้าสุดท้ายหารเสร็จนั้นหนาได้ v ความเร็วหลังชนตัวนี้มีค่าเป็นบวก ศูนย์จุดแปด เมตรต่อวินาที นี่แสดงว่าหลังชนนะครับไอเนี่ยนี่นี่ไอตัวเนี้ยจะมีความเร็วเป็นบวก ศูนย์จุดแปด เมตรต่อวินาที แล้วมีค่าเป็นบวกก็แสดงว่ามันจะพุ่งไปข้างหน้าหลังชนมันพุ่งไปข้างหน้าแล้วมีความเร็วนั้นนะ ศูนย์จุดแปด เมตรต่อวินาทีจอดครับจบอีกแล้วครับนี่ได้เหมือนครูไม้เด็ดเท่าครูไม้หนูลองตรวจสอบนะครับ ไหนมาทัศนาข้อนี้ต่อสิครับหนูครับมันเป็นอย่างไรวะค่อยๆตั้งสติอ่านโจทย์แล้ววาดรูปเลยครับหนูวาดรูปเลยนะครับ ไอ้นี่นี่เขาบอกหนูว่ามวลก้อนที่หนึ่งเนี่ยนะครับมีค่าเป็นสิบกิโลกรัมอันนี้อันนี้ก้อนแรกนะครับ เสร็จแล้วมันพุ่งไปทางขวาไปข้างหน้าเอ้าด้วยความเร็วเริ่มต้นตรงนี้นะครับห้าสิบเมตรต่อวินาทีแล้วไปข้างหน้าก็ใส่ค่าเป็นบวกด้วยนะครับครับ แล้วมันมีมวลอีกก้อนหนึ่งก้อนที่สองไอ้มวลก้อนที่สองนี่มีค่ากี่กิโลกรัมไม่รู้ครับไม่รู้ตัวนี้ไม่รู้ เอ็ม สอง เนี่ยไม่รู้ แต่ว่ามันวิ่งมาทางซ้ายครับด้วยความเร็วเริ่มต้นอันที่สองนะครับความเร็วต้นก้อนที่สองเนี่ยมีค่าเป็นสามสิบเมตรต่อวินาทีแต่มันย้อนถอยมาทางด้านซ้ายหนูมันย้อนถอยหลังมาทางด้านซ้ายก็ต้องใส่ค่าเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วต้นก้อนที่สองนี่ต้องติดลบนะครับลบสามสิบเมตรต่อวินาทีนี่หรือคือก่อนจะชนกันครับอ้าวก่อนจะชนแล้วก็เป็นเช่นนี้นี่ ทีนี้ครับหลังชน หลังชนนี่ก็บอกว่าไอ้สองก้อนนี่มันติดกันไปทั้งสองก้อนนั้นไซติดกันไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมื่อตะกี้เราเรียนผ่านไป ถ้ามวลมันติดกันก็ต้องเอามารวมกันและถือเป็นก้อนเดียวเลยนะหนูเนาะเอามวลมารวมกันและถือเป็นอันเดียวเลยนะครับ อ่ะแล้วแล้วมันจะรวมกันได้กี่กิโลครับ อันนี้มวล เอ็ม สอง อันนี้มวลเป็นสิบแล้วเอาไปบวกกันครับเอาไปบวกกัน เอ็ม สอง บวกสิบ มันก็ได้ เอ็ม สอง บวกสิบอะครับหนูมันบวกยังไม่ได้อะบวกยังไม่ได้ก็เขียนเป็น เอ็ม สอง บวกสิบแล้วกันนี่คือหลังชน แล้วหลังชนเนี่ยนะหนูนะรวมกันเสร็จแล้วเนี่ยนะมันพุ่งไปข้างหน้าครับด้วยความเร็วปลายความเร็วหลังชน V เป็น ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีไปข้างหน้าอย่าลืมใส่บวกครับ นี่หรือคืออีตอนหลังชนวาดรูปแล้วเป็นอย่างนี้ครับหนู เขาถามหนูตุ่มเดียวครับว่าอ่ะแล้วถ้าเช่นนั้น เอ็ม สอง นี่มีค่าเท่าไหร่มวลก้อนที่สอง เอ็ม สอง ตัวเนี้ยที่ยังไม่รู้อ่ะมันเป็นเท่าไหร่กี่กิโลอืมวาดรูปแล้วก็เป็นอย่างนี้ ไหนหนูลองตรวจสอบรูปภาพหนูสิอย่าพยายามลอกครูเป็นหลักนะหนูนะดูครูให้เข้าใจเสร็จแล้วหนูลองเขียนใหม่ด้วยตัวเอง หนักสุดคือตอนวาดรูปเนี่ยครับถ้าหนูวาดรูปได้นะอุ้ยการคำนวณนี่มันง่ายหมดนะครับ เสร็จแล้วอยากจะหา เอ็ม สอง ก็เหมือนเดิมครับหนูก็เอามวลคูณความเร็วไปทีละอันครับอันนี้มวลสิบความเร็วห้าสิบเอาก็เอาสิบคูณห้าสิบนะครับส่วนไอ้นี่เนี่ยมวล เอ็ม สอง ความเร็วลบสามสิบมันก็ต้องเอา เอ็ม สอง คูณกับลบสามสิบระวังนะครับสามสิบติดลบนะครับนี่เป็นโมเมนตัมก่อนจะชน หลังชนมีอันเดียวเลยครับหนูมีอันเดียวเลยมวลรวมก็คือ เอ็ม สอง บวกสิบเอาใส่วงเล็บเป็นอันเดียวเลยนะครับใส่วงเล็บเข้าไปเป็นอันเดียวเลยความเร็วก็คือยี่สิบนะครับความเร็วคือยี่สิบนี่ครับความเร็วยี่สิบตัวนี้ครับคูณเข้าไป เสร็จแล้วโมเมนตัมก่อนกับหลังมันต้องเท่ากันนะหนูหนูก็นั่งแก้สมการต่อเลยครับหนูอ้าวอ้าวอ้าวแก้นิดๆสิบคูณห้าสิบก็กลายเป็นห้าร้อย สามสิบคูณ m ก็กลายเป็น สามสิบ m นะครับระวังนะครับบวกคูณลบนี่จะต้องติดลบนะครับบวกคูณลบกลายเป็นลบนะครับ ส่วนไอ้นี่หนูต้องเอายี่สิบกระจายเข้าวงเล็บครับกระจายยี่สิบคูณ เอ็ม สอง ก็กลายเป็น ยี่สิบ เอ็ม สอง บวกยี่สิบคูณสิบก็กลายเป็นอะไรล่ะครับก็สองร้อยกระจายเสร็จแล้วก็ย้ายข้างอีกหน่อยเดียวเดี๋ยวก็ได้ เอ็ม สอง มวลก้อนที่สองแล้วครับลุยเลยหนูลุยเลยเล่นต่อเองเลย ได้เท่าไหร่ครับเนี่ยใครคิดสำเร็จเสร็จสีดีแล้วมวลก้อนที่สองนี่มีค่ากี่กิโลกรัมครับ นี่ก็ย้ายลบ สามสิบ เอ็ม จากลบมาเป็นบวกนะครับหนูก็จะกลายเป็น ยี่สิบ เอ็ม บวกกับอีก สามสิบ เอ็ม รวมกันก็กลายเป็น ห้าสิบ เอ็ม สอง นะหนูเนาะ ย้ายสองร้อยตัวนี้ครับจากบวกข้ามฟากมาเป็นลบสองร้อยนะครับย้ายข้ามฟากกลับมาก็จะกลายเป็นห้าร้อยลบสองร้อยลบเล็กน้อยเหลือสามร้อยพอดี เสร็จแล้วหนูก็เอาห้าสิบมาหารก็จะได้ เอ็ม สอง มีค่าเป็นสามร้อยหารห้าสิบเอาศูนย์ตัดศูนย์และเอาสามสิบหารห้าหนูจะได้มวลก้อนที่สองนั้นนะเป็นหกกิโลกรัมนี่ครับได้แล้วครับไอ้มวลก้อนที่สองนี่นะมีค่าเป็นหกกิโลกรัมอย่างนี้ครับจอดแล้วครับอื จบแล้วได้มวล เอ็ม สอง แล้วครับอนุลองตรวจเช็คตรวจสอบสักนิดนะครับ ทีนี้ครับหนูจากโจทย์ข้อที่ผ่านมาเนี่ยเขามีคำถามเพิ่มเติมถามเสริมมาครับว่า จากข้อที่ผ่านมานั้น จากก่อนชนและหลังชนที่ปรากฏมันจะมีการสูญเสียพลังงานจลน์ไปเท่าใดครับจากก่อนชนไปหลังชนนี่มันจะเสียพลังงานจลน์ไปสักเท่าใดพลังงานจลน์หายไปเท่าใดอุ้ย ดันมาถามพลังงานจะทำยังไงไม่ยากไม่ยากหนู อยากหาว่าพลังงานจลน์มันหายไปเท่าไหร่หนูก็แค่หาว่าไอ้ก่อนชนน่ะมันมีพลังงานจลน์เท่าไหร่ แล้วหลังชนน่ะมันมีพลังงานจลน์เท่าไหร่แล้วหนูก็เอาพลังงานจลน์สองอันนั้นใช้เป็นลบกัน เดี๋ยวก็รู้แล้วพลังงานจลน์มันหายไปเท่าไหร่เดี๋ยวก็รู้ละ อ่ะและหาพลังงานจลน์นี่หาไงวะง่ายครับหนูใช้สูตรที่เรียนจากบทก่อนหน้าพลังงานจลน์นี่จะหาจากสูตรเศษหนึ่งส่วนสอง m คูณ v กำลังสองนี่สูตรหาพลังงานจลน์ แต่หนูจะต้องหาพลังงานจลน์ก่อนทีหนึ่งหลังทีหนึ่งนะครับหาพลังงานจลน์ตอนหลังก่อนแล้วกันนะ ไอตอนหลังนี่มีมวลก้อนเดียวนะครับก็คือมวล เอ็ม สอง บวกสิบ อ่ะแล้ว เอ็ม สอง นี่มันกี่โลนะครับ เอ็ม สอง นี่มันหกโล เอาหกโลบวกสิบโลก็กลายเป็นสิบหกโลนะครับเพราะฉะนั้นไอตอนหลังนี่มวลมันคือสิบหกกิโลกรัมนะครับ และความเร็วตอนหลังเท่าไหร่ครับยี่สิบอย่าลืมยกกำลังสองนะหนูนะตามสูตรมีกำลังสองนะหนูลองบวกลบคูณหารตัดทอนนะครับเอาสองตัดสิบหกได้แปด แล้วหนูเอายี่สิบยกกำลังสองกลายเป็นสี่ร้อยคูณเล็กน้อยจะได้พลังงานจลน์ตอนหลังเป็น สามพันสองร้อย จูลนี่หรือคือพลังงานจลน์ตอนหลัง และเดี๋ยวหนูก็ไปหาพลังงานจลน์ตอนแรกอีกทีหนึ่งนี่ตอนแรกนี่หาพลังงานจลน์มาอีกอันหนึ่งแล้วอยากรู้ว่าพลังงานจลน์หายไปเท่าไหร่หนูก็แค่เอาพลังงานจลน์สองอันเนี่ยไปลบกันก็จะรู้แล้วพลังงานจลน์หายไปเท่าไหร่เดี๋ยวจะรู้ละอ้าวครูให้ concept เป็นเบื้องต้นมีตัวอย่างละเล็กน้อยหนูลุยต่อเองสิ หาพลังงานจลน์ตอนก่อนมาสิ เท่าไหร่แล้วก็เอาไปลบกับตอนหลังอะก็จะรู้เลยว่าพลังงานจลน์หายไปเท่าไหร่ อืม เอ๊ะและไอตอนก่อนจะชนนี่มันมีสองก้อนเนี่ยมีสองก้อนเนี่ยแล้วจะหาพลังงานจลน์ไงดีอะหนูก็หาทีละก้อน เอาก้อนแรกก่อนเนาะก้อนแรกนี่พลังงานจลน์ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองมวลก็คือสิบความเร็วก็คือห้าสิบนะครับเป็นความเร็วต้นได้ครับความเร็วต้นก็ได้ความเร็วปลายก็ได้นะครับใส่ไปเป็น u เป็นความเร็วนะครับแต่แล้วหนูบวกลบคูณหารอ่ะหนูไปบวกลบเองนะครับตรงนี้ตัวนี้จะได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หนูลองไปตัดทอนเองนะครับ อันนี้ก้อนแรกหนูอันนี้ตัวแรก และตัวที่สองอีกครับก่อนจะชนเหมือนกันก่อนจะชนไอ้ตัวที่สองนี่ก็หนึ่งส่วนสองมวลมันคือหกนะครับเนี่ยมวลก้อนนี้คือหกนะครับความเร็วคือลบสามสิบลบสามสิบ ลบสามสิบนี่เดี๋ยวหนูเอาไปยกกำลังสองมันก็จะกลายเป็นบวกอยู่ดีนะกลายเป็นบวกอยู่ดีหนูไม่ต้องใส่ลบก็ได้นะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องใส่ลบก็ได้เพราะเดี๋ยวยกกำลังสองเสร็จก็จะกลายเป็นบวกอยู่ดี เพราะฉะนั้นนี่เอาไปสามสิบเฉยๆยกกำลังสองแล้วกัน ตัดครับตรงนี้จะได้สาม สามสิบยกกำลังสองก็ได้เก้าร้อยคูณเล็กน้อยนะครับครับตัวนี้จะได้เท่าไหร่ครับเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย แล้วเอาไปบวกกันซะมีสองอันก็เอาไปบวกกัน หนูจะได้ว่าพลังงานจลน์ก่อนจะชนเนี่ยมีค่าเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย จูลครับ นี่พลังงานจลน์ก่อนชน แต่ละสังเกตนิดเดียว พลังงานจลน์ตอนก่อนเนี่ยมันมี หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าและอีตอนหลังนี่เหลือแค่ สามพัน กว่าครับหนูไอ้อย่างนี้แสดงว่าพลังงานมันหายไปนะเนี่ยจาก หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย เหลือแค่ สามพันสองร้อย หายไปเยอะเลย และหายไปเท่าไหร่พลังงานจลน์หายไปเท่าไหร่โถก็เอามาลบกันเอา หนึ่งหมื่นสองพัน เอา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ลบด้วย สามพันสองร้อย ก็จะรู้เลยว่าพลังงานจลน์หายไป หนึ่งหมื่นสองพัน จูลจอดครับนี่ครับพลังงานจลน์ที่หาย แม้ก็นึกว่าจะยากแต่จริงๆไม่มีอะไรอยากหาพลังงานว่ามันหายไปเท่าไหร่หนูก็หาพลังงานแยกกันไปก่อนทีหลังทีแล้วก็เอามาลบกันซะดีๆเดี๋ยวก็รู้แล้วมันหายไปเท่าไหร่ครับหนูแค่นี้แค่นี้นะครับอ้าวหนูลองตรวจสอบดูนี่ตรวจเช็คดูหน่อยนะครับ ลองมาเล่นข้อต่อไปอีกครับหนูครับแต่ว่าไอ้ข้อนี้นี่มันจะแปลกกว่าที่ผ่านๆมาหน่อยนึงนะครับหนูครับมันแปลกยังไงหนูลองค่อยๆตั้งสติอ่านโจทย์วาดรูปเบื้องต้นดูครับหนูครับแปลกไงเนี่ยลองดูครับ ไอ้ข้อนี้เนี่ยนะหนูนะเขาบอกว่ามันมีแกนกราฟ y x อยู่ครับหนูเออข้อนี้นี่เล่นเป็นกราฟเลยนะครับมีแกน y อยู่ตรงนี้แล้วก็มีแกน x อยู่ทางนี้อ่ะแกน x ก็คือแนวนอนนะครับแกน y ก็แนวตั้งนี่ เสร็จแล้วมีมวลก้อนแรกครับมวลก้อนแรกนั่นเป็นมวล A นะครับและไอ้ A เนี่ยมันมีขนาดเท่ากับแปดกิโลกรัมแล้วมีความเร็วต้นนะครับเท่ากับสิบเมตรต่อวินาทีอันนี้ไอ้ A นะครับนี่มวลก้อนแรกมวล A แล้วเคลื่อนที่ไปทางแกนบวก x ครับคือมาทางขวานะครับไอ้มวล A พุ่งไปทางขวา ยังไม่พอครับหนูมีอีกก้อนอีกก้อนหนึ่งนั้นเป็นมวล B ครับ และไอ้มวล B เนี่ยหนูเขาบอกหนูว่ามันเป็นมวลขนาดเท่ากับสิบกิโลกรัมนะครับ แล้วมีความเร็วต้นของไอ้ B เนี่ยเท่ากับหกเมตรต่อวินาที แล้วก็พุ่งไปทางแกนบวก y ครับคือพุ่งขึ้นข้างบนเอาบ่ะก้อนนี้มาแปลกไอ้ B นี่พุ่งขึ้นข้างบนนะครับแต่ไอ้ A นี่พุ่งมาทางขวาครับหนูครับ เหล่านี้คือสภาวะก่อนที่มันจะชนกันครับก่อนจะชนแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับหนูครับ ทีนี้ครับ หลังชนหลังชนปรากฏว่ามันทั้งสองติดกันไปครับทั้ง A ทั้ง B นี่ติดกันไปอย่างนี้นี่ติดกันไปอย่างนี้แหมดูรูปภาพแล้วอย่าคิดไปเลนนะครับหนูครับอันนี้มวลสองอันติดกันไปนะครับแล้วเมื่อกี้เราเพิ่งเรียนนะครับถ้ามวลมันติดกันไปเนี่ยมันต้องเอามวลไปรวมกันนะรวมเป็นก้อนเดียวนะ แล้วมวลรวมนี่มันจะเป็นสักกี่กิโลเอ่ยหนู ไอ้นี่นี่มวลแปดไอ้นี่นี่มวลสิบรวมกันก็กลายเป็นมวลสิบแปดกิโลกรัมโอเคไหมโอเคไหม เขาให้หนูหาครับว่าหลังชนมวลรวมกันแล้วพุ่งไปทางไหนก็ยังไม่รู้อะพุ่งไปทางไหนยังไม่ทราบ ให้หาความเร็วหลังชนนั่นนะครับก็คือให้หา v ครับหนูให้หา v ให้หาความเร็วหลังชนนี่ครับวาดรูปหลังชนแล้วก็ได้อย่างนี้ วาดรูปก่อนชนแล้วก็ได้อย่างโน้นครับหนูครับอ้าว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 หนูลองตั้งสติค่อยๆวาดรูปตามครูมาให้ทันสิครับ ได้อย่างนี้นั้นใช่ไหมก่อนหลังเป็นอย่างนี้หรือเปล่าลองดูครับอืม แล้วอย่าลืมนะครับถ้ามวลมันติดไปด้วยกันก็ต้องเอาไปรวมกันเป็นก้อนเดียวนะครับอย่างเช่นที่เห็นเนี่ยนะครับและให้หาความเร็วหลังชนให้หา v เล่นไงดีเดี๋ยวใจเย็น ค่อยๆตั้งสติฝึกวาดรูปไปครับหนูครับสำคัญคืออย่าพยายามเน้นหลอกครูนะครับฝึกคิดฝึกทำด้วยตนเองทีละหน่อยสองหน่อย เสร็จแล้วเนี่ยหนูหนูก็นั่งแทนค่าไปครับโมเมนตัมของไอ A เท่าไหร่วะโมเมนตัม A ก่อนชนครับก็แปดสิบเนาะหนูเนาะเอาใส่ไปโมเมนตัม A ก่อนชนนี่แปดสิบอย่าลืมยกกำลังสองนะครับ โมเมนตัม B ก่อนชนเท่าไหร่ครับโมเมนตัม B ก่อนชนก็หกสิบนะครับหกสิบอย่าลืมยกกำลังสองนะครับหนูบวก สองโมเมนตัม A ก็แปดสิบ B ก็หกสิบเอาใส่ไปตัม A แปดสิบนะครับตัม B หกสิบ cos เก้าสิบองศาหนูต้องไปเปิดตารางตรีโกณมิติครับ cos เก้าสิบมีค่าเป็นศูนย์ครับอันนี้ต้องไปเปิดตารางตรีโกณแล้วสำคัญมากครับอย่าลืมถอด root ทีนึงนะอย่าลืมถอด root ด้วยนะโอ้ยหลากเส้นหลากสายนะครับอ่าถอด root ทีนึงด้วย นี่จะเป็นโมเมนตัมก่อนชนนะครับเนี่ย root root เลิศนี่โมเมนตัมก่อนชนนะส่วนไอ้หลังชนนี่ สิบแปด วี ตายตัวนะครับมีมีอันเดียวไม่บวกกับใครนะครับ สิบแปด วี นี่ตายตัวครับไอ้ที่เหลือเนี่ยหนูก็นั่งบวกลบคูณหารแล้วล่ะ เอาศูนย์คูณหกสิบคูณแปดสิบคูณสองศูนย์หมดครับเนี่ยเอาศูนย์ไปคูณคูณคูณเนี่ยศูนย์หมดก็เหลือแปดสิบกำลังสองได้ หกพันสี่ หกพันสี่ นะครับ หกสิบยกกำลังสองได้ สามพันหกร้อย สามพันหกร้อย บวกกันได้ หนึ่งหมื่น นะครับเนี่ยบวกกันได้ หนึ่งหมื่น อยู่ใน root ด้วยครับอยู่ใน root ด้วยเพราะฉะนั้นโมเมนตัมก่อนชนคือ square root หนึ่งหมื่น นะครับหลังชนคือ สิบแปด วี ไม่มีปัญหา แหมโชคดีเป็นบ้า หนึ่งหมื่น นี่ถอด root ออกมาเหลือร้อยเดียวครับ หนึ่งหมื่น นะครับถอด root เหลือร้อยเดียว แล้วอยากจะหา v เนี่ยหนูแค่ย้ายสิบแปดลงไปหารเนี่ยเดี๋ยวจบเลยครับเดี๋ยวจบเลยเอาสิบแปดอยู่เป็นคูณลงไปหารตูมเดียวเดี๋ยวได้ v ครับเอาทำเองเลยครับหนูเล่นเองเลยจะได้ความเร็วหลังชนเป็นเท่าใด ไอ้นี่อาจจะตัดทอนไม่ลงตัวนะครับเอาร้อยหารสิบแปดเนี่ย หนูกดเครื่องคิดเลขเอาละกันหน่อยนึงหน่อยนึงนะครับเอาร้อยหารสิบแปดหารเสร็จปั๊บมันจะได้ความเร็วหลังชนเป็น ห้าจุดหก เมตรต่อวินาทีโดยประมาณนี่แสดงว่าหลังชนเนี่ยตรงนี้เนี่ยมวลรวมกันเนี่ยจะมีความเร็วหลังชนตรงเนี้ยเป็น ห้าจุดหก เมตรต่อวินาทีครับจอดเลยครับหนูครับนี่เท่านี้ ไอ้ข้อนี้หนูต้องจำไว้เป็นประสบการณ์เลยครับว่า อีตอนก่อนจะชนเนี่ยโมเมนตัมมันกลางทำมุมต่อกันเก้าสิบองศานี่ไหมโมเมนตัมกลางทำมุม ถ้าโมเมนตัมมันกลางทำมุมเนี่ยอยากหาโมเมนตัมรวม หนูเอาไปบวกกันตรงๆธรรมดานี่ไม่ได้นะครับถ้ามันกลางทำมุมเนี่ยโมเมนตัมรวมจะเอาไปบวกธรรมดาไม่ได้มันต้องใช้ root นะมันต้องใช้สูตร root อันนี้ หนูเอาไปใส่ใน root เนี่ยหนูจะได้โมเมนตัมรวมก่อนชนจะได้โมเมนตัมรวมก่อนจะชนครับใส่ root root เลิศ ส่วนไอ้หลังชนมีก้อนเดียวก็เลยไม่ยุ่งยากอะไรนะครับง่ายหน่อยหลังชนเนี่ยสบายแต่ก่อนจะชนจำไว้เป็นประสบการณ์นะครับเอาตรวจสอบสักนิดคิดเองซะหน่อยนะครับ